กล้อง IMOU ที่เราติดตั้งใช้งานตามบ้านเรือนที่อยู่อาศัย และ แอป IMOU Lite ที่เราติดตั้งบนโทรศัพท์มือถือนะครับ สามารถสื่อสารระหว่างกันได้นะครับ โดยสามารถ พูดผ่าน โทรศัพท์มือถือไปยังกล้องที่ติดตั้งใช้งานอยู่ได้นะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ ต่างจังหวัดห่างไกลเป็นหลายร้อยกิโลเมตร โดยเรามีมือถือ มีแอป มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ เราก็สามารถพูดผ่านแอป IMOU Lite ไปยังกล้องตัวที่เราติดตั้งไว้ได้นะครับ แล้วก็ ที่กล้องนะครับ ถ้ามีคนอยู่ใน บริเวณกล้องนะครับ ก็สามารถพูดนะครับ สื่อสารกลับมายังที่โทรศัพท์มือถือเราได้นะครับ นอกจากนี้เรายังสามารถที่จะ พูด ที่จะไล่โจรขโมยที่เข้ามาในบ้านเรือนที่อยู่อาศัยที่กล้องติดตั้งอยู่ได้นะครับ วิธีการพูดสื่อสารจาก แอป IMOU Lite นะครับ จากโทรศัพท์มือถือนะครับ ไปยัง กล้องที่ติดตั้งอยู่นะครับ เราก็เข้าไปที่แอป IMOU Lite นะครับ จากนั้นเราก็ทำการ กดไปที่กล้องตัวที่เราจะสื่อสารด้วยนะครับ ตอนนี้ก็กดเข้าไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ กดไปที่โหมดสัญลักษณ์ของไมโครโฟนนะครับ กดไป1ครั้งนะครับ ซึ่งสัญลักษณ์ไมโครโฟนนะครับ ก็จะเป็นสีส้มนะครับ ก็พร้อมที่จะ ทำการพูดสื่อสาร นะครับ จาก โทรศัพท์มือถือนะครับ ไปยัง ตัวกล้องนะครับ ที่มีคน นะครับ อยู่ที่ตัวกล้องที่จะสื่อสารพูดคุยกับเรานะครับ โต้ตอบกันไปมานะครับ หรือว่าจะเป็นการสอบถามว่า นะครับ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ กินข้าวหรือยังอะไรเนี่ยครับ ก็สื่อสารพูดคุยโต้ตอบกันได้ตามปกตินะครับ ซึ่งหลังจากที่เรา สื่อสารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรา ก็ทำการ หยุดการสื่อสารนะครับ หยุดการพูดคุยโดยการกดซ้ำไปที่สัญลักษณ์ไมโครโฟนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่ง ก็ จะขึ้นสีดำนะครับ สัญลักษณ์ไมโครโฟนขึ้นสีดำก็เป็นการ สิ้นสุด การ สื่อสารกันระหว่าง มือถือกับ กล้องนะครับ จากนั้นก็ กลับมาที่ หน้าจอหลักนะครับ โดย ทำการกดไปที่ ลูกศรสามเหลี่ยมนะครับด้านบนนะครับอันนี้ก็กลับมาที่หน้าเดิมนะครับก่อนที่จะเข้าไปยังตัวกล้องที่เราต้องการสื่อสารแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มากดที่ ลูกศรสามเหลี่ยมด้านล่างนะครับเพื่อ กลับไปที่หน้าหลักนะครับที่เป็นแอปหลักอยู่นะครับตรงนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ทีนี้เรามาลองฟังเสียงจากตัวกล้องที่ติดตั้งอยู่ในบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะครับว่าที่บริเวณตัวกล้องเนี้ย จะมีเสียงดัง ชัดเจนมากน้อยแค่ไหนกันนะครับ
ที่จุดที่ติดตั้งกล้องอยู่อย่างเช่น ถ้า กล้องจับภาพ คนที่อยู่ ในจุดที่กล้องส่องเห็นนะครับเราก็สามารถพูดสื่อสารโต้ตอบกันได้เลยนะครับอย่างเช่นฮัลโหล ทำอะไรอยู่นะครับ คนที่อยู่ ในกล้องก็สามารถพูดมาโดยที่เราได้ยินนะครับ หรืออย่างเช่นถ้าตรวจพบว่า มี โจรขโมยหรือคนแปลกหน้าเข้ามาในบ้านนะครับเราก็สามารถพูดได้ว่า เข้ามาขโมยเหรอ เข้ามาทำไม เข้ามาขโมยของบุกรุก อะไรประมาณนี้นะครับหรือสามารถไล่ให้ออกไปได้ ไปออกไป เดี๋ยวจะแจ้งตำรวจอะไรประมาณนี้นะครับ
เรามาดูวิธีการ พูด หรือตะโกนไล่โจรขโมยหรือว่าคนแปลกหน้าที่เข้ามาในบ้านเรือนที่อยู่อาศัยบริเวณที่กล้องติดตั้งอยู่ กรณีที่เรา อยู่นอกบ้านเรือนที่อยู่อาศัยหรืออยู่ต่างจังหวัดนะครับ แล้วเราได้ยินเสียงแจ้งเตือนจากแอป IMOU Lite นะครับ ว่ามี สิ่งผิดปกติเกิดขึ้นนะครับเราก็กดเข้าไปที่แอปของ IMOU Lite นะครับ จากนั้นเราก็ไปกดดู กล้องนะครับ ตัวที่ detect เจอว่ามีอะไรผิดปกตินะครับ จากนั้นเราทำการกดไปที่สัญลักษณ์ไมโครโฟนนะครับ ซึ่งก็จะเปลี่ยนสีจากสีดำเป็นสีส้มนะครับ ซึ่งหลังจากนี้เราก็ทำการพูดผ่าน มือถือผ่านแอปของ IMOU นะครับไปยังตัวกล้องได้เลยนะครับอย่างเช่น คุณเป็นใครเข้ามาในบ้านทำไม ตอนนี้เราได้แจ้งตำรวจแล้ว ออกจากบ้านไปเดี๋ยวนี้ ตำรวจกำลังมา ถ้าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ